เลิกกันสะเทือนวงการ เปิด 8 คู่รักดาราเลิกกัน ดราม่าสะท้านวงการบันเทิงปี 2567 จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันได้เลย คู่ที่ 8 นัทมีเรียและอ้ำอธิชาติ จากข่าวลือของคำใบ้ที่ว่าภาพความหวานที่อุตส่าห์สร้างสรรค์กันมา 10 ปี จนคนที่พบเห็นพากันอิจฉาตาร้อน แต่งานนี้ก็สอแววเตียงหักเพราะว่าพระเอกตัวท็อปนอกใจภรรยานักร้องยุค 90 พร้อมกับมีการเดาด้วยอักษรย่ออนอจนหลายคนนั้นโยงไปที่คู่ของนัทและก็อ้ำ คู่ที่ 7 เจนนี่และมิกกี้นนท์เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่มีข่าวระหองระแหงกันมานาน และถูกจับตามองเสมอสรุปแล้วว่าเลิกรากันจริงหรือไม่ แต่สาวเจนนี่ก็ได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าได้แยกทางกับอดีตสามีมานานหลายปีแล้ว คู่ที่ 6 กบพิมลรัตน์และประสบ หลังจากที่แต่งงานกับสามีมหาเศรษฐี และก็หันหลังให้กับวงการบันเทิง แต่ทว่าสาวกบก็ได้ออกมาเปิดใจช็อกวงการว่าได้เลิกกับอดีตคนรักจนถึงขั้นฟ้องร้อง สามารถรับชมคลิปเต็มต่อได้ที่คลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้เลย